สวัสดีครับ สวัสดี ตอนนี้ต้องขอกล่าวก่อนเลยนะครับว่าที่ลงคลิปช้านี่ สาเหตุมาจากที่ว่าทำงานประจำนะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิปสักเท่าไหร่ จะพยายามลงให้เร็วมากกว่านี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งโกรธกัน เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว ฉันไม่ได้เจอเฉินฟานมาถึงหกปี เขาเปลี่ยนไปมากกว่าที่ฉันคิดซะอีกนะ นี่คือสิ่งที่เขาวางแผนไว้จริงๆสินะ เขาแข็งแกร่งมาก แม้แต่หัวหน้ากองทัพยังหยุดเขาเอาไว้ไม่ได้ แต่ก็ต้องยอมรับละว่าไม่มีใครเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าอาจารย์ผู้สอนในหน่วยพิเศษอีกแล้วนอกจากเขา ปรมาจารย์เฉิน ถ้าคุณเป็นหัวหน้าอาจารย์ผู้สอนกองทัพจริงแล้วก็ คุณก็ต้องปล่อยพวกเราไปสิ ตามกฎของกองทัพคุณไม่ควรที่จะทำร้ายใครนะจริงไหม การที่คุณรักใครสักคนมันทำให้ถึงกับต้องทำร้ายคนอื่นเลยอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมจู่ๆเขาถึงพูดดีกับเฉินฟานขึ้นมาล่ะ ถึงเขาจะเป็นแค่หัวหน้าอาจารย์ผู้สอนก็เถอะนะ แต่ยังไงก็เถอะตระกูลของฉันยังมีอิทธิพลมากกว่าอยู่ดี คุณคือคนแรกนะที่เข้ามายุ่งกับฉันก่อน คุณพยายามจะแย่งคนรักของฉันไป เพราะงั้นฉันจะทำลายคนอย่างคุณก่อนเป็นคนแรก ปรมาจารย์เฉิน การฆ่าคนน่ะมันผิดกฎหมายนะ คุณอยากจะโดนจับอย่างนั้นเหรอ เขาจะใช้กฎหมายสู้กับเฉินฟานจริงๆเหรอเนี่ย ท่านผู้อาวุโส คุณก็แค่ว่าเฉินฟานเป็นปรมาจารย์ คุณก็รู้แล้วนี่ว่าเฉินฟานน่ะเป็นปรมาจารย์แล้ว ก็เป็นหัวหน้าอาจารย์ผู้ฝึกสอนของหน่วยรบพิเศษ แต่คุณรู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของเขาหรือเปล่า อืม อะไรกัน เขายังมีสถานะอื่นอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ เขาเป็นหัวหน้าของหน่วยกองทัพจีนด้วยนะ หัวหน้าเฉินเป่ยซานยังไงล่ะ ฮะ อะไรนะ เฉินฟานเป็นหัวหน้ากองทัพจีนด้วยอย่างนั้นเหรอ ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงกัน ฉันคิดว่าเขาเป็นแค่หัวหน้าอาจารย์ผู้สอนในช่างหลงซะอีก แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ถ้าเขาเป็นถึงหัวหน้ากองทัพของจีน เขาต้องเหมาะสมที่เป็นลูกเขยฉันแล้วล่ะ ฮ่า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  คุณจึงกล้าพูดอะไรอีกไหม เรื่องที่ฉันทำร้ายลูกคุณไปแบบไม่มีเหตุผลน่ะ ปรมาจารย์เฉินยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฉันมองเขาผิดไปสินะ คุณยังอยากจะสู้กับปรมาจารย์เฉินอยู่หรือเปล่า ตอนแรก คุณบอกว่าปรมาจารย์เฉินไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนี่นา ไม่เหมาะที่จะมางานนี้ด้วยซ้ำ แต่ทำไมคราวนี้ถึงกับคำซะล่ะ ปรมาจารย์เฉิน ฉันผิดไปแล้ว โปรดให้ตระกูลโปรดให้อภัยตระกูลของฉันด้วยเถอะ ฉันจะไม่ถือโทษคุณที่คุณทำร้ายลูกชาย ฉันให้อภัยคุณให้อภัยเขาเถอะนะ เขาทำอะไรไม่ดีกับคุณไป ฉันจะไปสั่งสอนเขาเอง ยังไงเขาก็เหนือกว่าใครๆอยู่แล้ว อีกอย่างเขาก็เคยทำลายตระกูลอื่นมาแล้วด้วย พวกเราคงไม่คิดจะต่อต้านเขาหรอกนะ ปปรมาจารย์เฉิน ฉันขอโทษนะ ปล่อยคนแก่ๆอย่างฉันไปเถอะ ดูนั่นสิผู้ชายคนนั้นน่ะ แต่ฉันก็หักแขนของลูกของคุณไปนะ เขาจะสำนึกเขาจะได้สำนึกซะบ้างว่าทำอะไรลงไป คุณโปรดยอมรับซะเถอะ และนี่ก็จะเป็นบทเรียนสำคัญของคุณด้วยอย่างหนึ่งที่กล้ามาเข้ามายุ่งกับฉัน เข้าใจแล้วครับ ส่วนนาย ตอนที่ฉันปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับตระกูลของนาย นายก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนี่นา ถ้าฉันยกโทษให้นายไปแล้วก็ปปรมาจารย์ มันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นนะครับ อย่าถือโทษอะไรกันเลย ฉันจะรู้ได้ยังไงว่านายจะไม่ทำแบบนี้อีก เออผม คุกเข่าลงซะ น้อยแน่ แก เฉินเปยซาน แกกล้าดียังไง ที่ให้ฉันต้องทำแบบนี้ ตระกูลของฉัน จะไม่ให้อภัยแกแน่ แกจะต้องตาย เฮ้อ ถ้าไม่ยอมรับการลงโทษดีๆ งั้นแกก็ต้องถูกขยี้เหมือนมดปลวกซะ ตายไปซะ บ้านะ เฉินเปยซาน เขาฆ่าไปแล้ว เขาไม่สนใจเลยด้วยซ้ำว่านั่นเป็นนายน้อยของจงไห่ จงใจอ่านผิด นี่เหรอเหรอความแข็งแกร่งที่แท้จริงของปรมาจารย์เฉินเนี่ย เขาแข็งแกร่งชะมัดเลย นี่สินะ เหตุผลที่เขาทำตัวไม่แคร์ใครแบบนั้น นี่น่ะเหรอพลังที่แท้จริงของเขาน่ะ ปรมาจารย์เฉิน ฉันมันโง่เอง ได้โปรดให้อภัยฉันกับหลานของฉันด้วยเถิด ได้โปรดเถิดท่านปรมาจารย์เฉิน ปปูครับ ปูไม่ต้องขอโทษแทนผมก็ได้นะครับ ฉัน ฉันผิดไปแล้ว ปรมาจารย์เฉิน ฉันจะให้อภัยคุณก็ได้นะ แต่ตระกูลของคุณจะให้อะไรเป็นการตอบแทนฉันล่ะ ปรมาจารย์เฉิน ตระกูลของเราจะให้ เออ น่าสนใจดีนี่ งั้นฉันไปก่อนนะ เฮ้ สุดท้ายเขาก็เข้าใจแล้วนะว่าเงินไม่มีความหมายสำหรับฉัน แต่ยังไงตระกูลของเขาก็ช่วยฉันตามหาในสิ่งที่ฉันต้องการทุกอย่างอยู่แล้ว ชู ให้อภัยฉันด้วยเถอะนะ ท่านผู้อาวุโส ท่านพูดเรื่องอะไรกัน พวกเราให้อภัยคุณนะ วันนี้พวกเราจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ผู้อาวุโสซานลืมเรื่องที่เกิดขึ้นไปเถอะนะคะ ยังไงซะ ฉันก็ต้องดูแลชิองให้ดีค่ะ โอ้ ชีองมามอบของขวัญให้ฉันด้วยใช่ไหมล่ะ ฉันลืมขอบคุณเธอไปซะสนิทเลย ดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะไปได้ด้วยดีสินะ นี่ชิองไปหาอะไรกินกันเถอะอ่าไปสิ เราไปกินเค้กด้วยกันไหม ฉันอยากกินพวกของคาวมากกว่าน่ะ แย่จริง ตระกูลของฉันพลาดโอกาสดีๆไปแล้วสินะ ถ้าตอนนี้เฉินเปยซานเป็นแบบนี้แล้วก็ ลองคิดดูสิว่าในอีกสิบปีพลังของเขาจะเพิ่มขึ้นขนาดไหน ถ้าซูเจียนพลาดโอกาสแบบนี้ไปแล้วก็ ฉันคงไม่ให้อภัยตัวเองไปตลอดแน่ คุณปู่คะไม่เป็นอะไรนะคะ อย่าโทษตัวเองนักเลย เฉินฟานน่ะเข้าหลงรักชิองมานานแล้วนะคะเพราะงั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอกนะคะ เอ๊ะหมายความว่ายังไงกัน คิดคิดดูแล้วตระกูลซูก็ได้อะไรเยอะอยู่นะคะเพราะยังไงสำหรับเฉินฟานแล้วยังไงสิ่งที่สำคัญสำหรับเขามากที่สุดก็คือชิอง อย่างเช่นเขาจะร่วมมือกับตระกูลซูแน่ๆค่ะถ้าชิองอยู่ด้วย เฮ้อหลานของปู่ หลานก็เป็นเพื่อนของชิองมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนี่นะจากนี้ไปอนาคตของตระกูลเราก็ขึ้นอยู่กับหลานแล้วล่ะ เป็นเพื่อนที่ดีของชิองเอาให้ได้ล่ะเอาไว้ให้ได้ล่ะ ฉันเพิ่งกินเค้กไป กับติ่มซำแล้วก็ อะไรวะแล้วก็เค้กข้าวด้วยเค้กน้ำผึ้งอีกนี่นาจะกินอะไรต่อดีไหมนะ เธอนี่สงสัยหรือเปล่าเรื่องสถานะที่แท้จริงของฉันน่ะ นายไม่ได้บอกฉันไปหมดแล้วเหรอ สถานะที่แท้จริงของนายคืออะไรล่ะเฉินฟานปรมาจารย์เฉินหรือหัวหน้าอาจารย์ผู้ฝึกสอนเฉิน นายไม่เหมือนกับเฉินฟานที่ฉันรู้จักสมัยเด็กเลยนะ ฉันก็เป็นทุกคนที่เธอพูดมานั่นแหละ ในโลกใบนี้น่ะเราสามารถเป็นอะไรก็ได้ถ้าเรามีพลังจากการบ่มเพาะมากพอนะ เวลาต่อมา นาย งั้นนายก็ซ่อนพลังพวกนั้นมาตลอดเลยอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันเป็นสามีของเธอแล้วศัตรูของเธอก็คือศัตรูของฉันเอ๊ะมันต่อเนื่องกันไหมวะเหมือนไม่ต่อเนาะ ฉันจะต้องเก่งกว่านายให้ได้เลยสักวันหนึ่งคอยดูเถอะ ไม่จำเป็นหรอกชิองให้ฉันปกป้องเธอนับจากแต่นี้เป็นต้นไปเถอะ ฉันจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอได้หรอกนะ ไม่ว่าทั้งโลกจะเป็นศัตรูของฉันหรือว่าใครจะเป็นยังไงฉันก็จะปกป้องเธอไว้ให้ได้ เออเออ อ่าเฉินฟานเราจะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมอ่าใช่แล้วล่ะ ฉันอยากจะเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้จากนายเหมือนกันนะสอนฉันหน่อยได้ไหมอ่าแน่นอนสิ เอ๊ะอะไรกันมีหิมะตกด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ตั้งแต่ปีสองพันเก้ามันก็มันก็กี่ปีแล้วนะ ฉันเจอกับชิองเมื่อหน้าร้อนปีสองพันเจ็ด ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยแฮะในอดีตฉันยังไม่ได้เป็นแฟนกับชิองเลยด้วยซ้ำ ปีใหม่ฉันมีแผนอะไรดีนะ ฉันจะกลับไปที่ชูโจวดีหรือเปล่าหรือว่าฉันจะอาศัยอยู่ที่นี่ล่ะ กลับไปโรงแรมดีไหมเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะอะไรกันมีแขกมาหาฉันเหรอเนี่ย นั่นคือหวังซัง เขาเคยเป็นเพื่อนสมัยเรียน เขาเป็นเด็กเรียนดี และตอนนี้ก็เรียนสาขาธุรกิจอยู่ที่มหาลัยจินหลิง งานอดิเรกของเขาก็คือการอ่านหนังสือเกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจ ทำไมเขาไม่เบื่อบ้างนะ ประสบการณ์สำคัญกว่าความรู้ไม่ใช่หรือไงกัน เฮ้ เฉินฟาน นายกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ท่านปรมาจารย์เฉิน นายหญิงของผมรออยู่ที่ตึกสโมสรกินซ่านะครับ อย่าปล่อยให้เธอรอนานเลย เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เปล่า ไม่มีอะไรหรอกนะ ฉันไม่คิดว่าจะต้องมาปรึกษานายเลย จะว่าไปฉันกำลังจะแต่งงานนะ อ่ะอ่าอืม แล้วยังไงล่ะ จะว่าไปชาติก่อนฉันก็ไม่รู้เรื่องราวของเขาสักเท่าไหร่เลย พ่อของฉัน ชีตงเซิง เป็นกรรมการบริษัทตงเซิง และฉันก็เป็นลูกคนโตในตระกูลด้วย เอ๊ะ น่าสนใจดีๆ ไหนพูดต่อสิ บริษัทตงเซิง เป็นธุรกิจในอ่าวเปยไห่ มีชื่อเสียงด้านการส่งออกอยู่พอสมควรเลยนะ พ่อของฉันทำงานธุรกิจอยู่ทางเหนือ ซึ่งเป็นเส้นทางจากญี่ปุ่นไปที่เกาหลี คู่หมั้นของฉันเป็นลูกสาวของตระกูลใหญ่จากเกาะเคียวสุ ประเทศญี่ปุ่น เธอชื่อว่าเจียวชูไต ชื่อญี่ปุ่นแม่งโคตรจีนเลยวะ เอ๋แล้วไม่ดีหรือยังไงกันเล่า ทำไมนายถึงทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ ก็อย่างว่านะ เจียวชูไตก็ดีอยู่หรอกนะ แต่จิตใจลึกๆของเธอมันยังไงก็ไม่รู้ ฉันว่าเธอใจร้าย แล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เหมือนกับงูพิษเลยล่ะ หัวใจของผู้หญิงมันยากจะคาดเดานะ เอาเถอะ ยังไงฉันก็ยอมแพ้แล้วล่ะ ถ้าฉันแข็งแกร่งกว่านี้ ฉันคงจะหนีไปจากเธอได้ แต่ตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้นะสิ ถ้าฉันแข็งแกร่งกว่านี้แล้วก็ เอ้ย ลืมเรื่องที่เธอโหดร้ายอะไรนั่นไปเถอะ ถ้านายไม่ว่าอะไร ฉันจะไปพบเธอเป็นเพื่อนนายด้วยก็แล้วกัน อ่ะอ่ะขอบคุณนะเฉิน นี่เหรอตึกสโมสรกินซ่านะ ทางค่ะ ไปเข้าข้างในกันเถอะ ได้โปรดตามมาด้วยนะคะ พลังที่แผ่ออกมานี่ น่าสนใจเหมือนกันแฮะ หวังซังมาจนได้นะคะ คุณชุยไต ผมมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องงานแต่งของเรานะ พวกเราก็โตกันแล้วนะ พวกเราน่าจะเป็นคนเลือกคนรักด้วยตัวเองสิ เพราะงั้นยกเลิกงานแต่งของเราเถอะนะ ซีจูนและตระกูลชูไต ตั้งรกรากที่เกาะเคียวจู มามากกว่า หนึ่งพัน ไม่ใช่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบ ปี เพราะงั้นงานแต่งของเรายกเลิกไม่ได้หรอกนะคะ ถ้าทำแบบนั้นตระกูลของฉันคงจะเสียหายหนักมากแน่ๆ เอ๊ะ แต่พวกเราไม่จำเป็นต้องทำตามประเพณีดั้งเดิมก็ได้นี่ หรือว่าคุณเกลียดฉันมากเลยสินะคะ คุณเลยเมินความรักที่ฉันมีมาให้มีให้คุณมาโดยตลอด ชูไตดูจะใจเย็นมากเลยนะ เหมือนจิตวิญญาณของเธอมีพลังเหนือมนุษย์อยู่เลย มะไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ เซียวจริง ชูไต เธอคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมชั้นของผมนะ คิดจะทำอะไรกับเธอน่ะ เอ๊ะ ดื่มชาก่อนสิคะ ใจเย็นๆลงหน่อย เธอ เธอมันจิตใจโหดร้ายที่สุด นั่งลงเดี๋ยวนี้นะ แกน่ะ หยุดได้แล้ว ที่รักคะ ไม่ดื่มชากับฉันซะหน่อยเหรอคะ ชูไต หยุดได้แล้วนะ ปล่อยตัวเพื่อนผมไป ไม่งั้น คุณไม่ได้กลับไปดีแน่ๆ คุณ คุณซัง คุณนี่ไม่ต่างอะไรจากพ่อคุณเลยนะคะ คุณกล้าพูดกับฉันแบบนั้นได้ยังไง เออ เออ ผม ผมขอโทษ คุณซัง คุณน่ะ มันอ่อนแอ ตระกูลของคุณน่ะ ไม่มีวันที่จะเอาชนะฉันได้หรอกนะคะ การ์ด ปล่อยตัวสิ เซียวจริงเดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่ให้เธอถูกฆ่าตายหรอกนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ย ทำไมไม่ทำตามที่ฉันบอกล่ะ หวังซัง คุณยังคิดว่าคุณจะเอาชนะฉันได้อยู่เหรอคะ เฮ้ย การ์ด ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือยังไง เอ๊ะ ปัญหาเริ่มจะซับซ้อนขึ้นแล้วแฮะ ขอโทษด้วยนะครับนายน้อย ประธานอยากจะให้คุณแต่งงาน กับคุณชุยไตโดยเร็วที่สุด นี่เป็นการตัดสินใจของทั้งสองตระกูล เพราะงั้นคุณควรที่จะฟังคุณชุยไตพูดนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงกัน นี่เป็นคำสั่งของนายท่านเฮาฮูนะครับ เอ๊ะ ฉันเหมือนเคยจะได้ยินชื่อของเฮาฮูมาก่อนเลยนะ นายท่านเฮาฮูอย่างนั้นเหรอ คนที่อยู่เขตรัสเซียทางเหนือน่ะนะ ตระกูลของฉันไม่เคยไปที่นั่นเลยนะ แล้วทำไมเขาถึงมาเกี่ยวข้องกับตระกูลของเราได้ล่ะ นายน้อย คุณน่ะช่างไม่รู้เอาไม่รู้อะไรเอาซะเลยนะ นายท่านเฮาฮูเป็นผู้ปกครองทางเขตเหนือทั้งภาคเลยนะ และยังรู้จักกันในนามผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้อีกด้วย เออนี่ นี่นาย เอ ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮาฮูเป็นคนที่แข็งแกร่งอันดับที่สิบสองของโลกเลยละมั้ง ด้วยอิทธิพลและความแข็งแกร่งของตระกูลฉัน นาย จะไปกลัวคนคนนั้นทำไมกันล่ะ เฮ้อ <laughs> จุงโง่เอ้ย ฉันโง่ตรงไหนกัน เจ้าบ้า ไหนพูดมาสิ ไม่รู้หรือว่าศิลปะการต่อสู้มันแข็งแกร่งขนาดไหน ใช่แล้วล่ะนายน้อย ถ้าไม่มีความแข็งแกร่งแล้วแล้วก็พวกเราจะเอาชนะท่านฮูเฮาไม่ได้หรอกนะ ไม่มีทางนะ ฉันจะเลื่อนงานแต่งออกไปก่อน ฉันต้องคุยกับพ่อฉันก่อนนะ จริงๆแล้วมันก็มีทางอยู่นะคะ ถ้าอิทธิพลของคุณมากกว่าท่านฮูเฮา ตระกูลของฉันก็จะทำตามคำสั่งของตระกูลของคุณยังไม่มีข้อแม้เลยค่ะ เออ นั่นก็จริงนะ พวกเราอยู่ใต้อิทธิพลของฮูเฮากันหมดนะครับ ต่อให้ตระกูลของฉันร่วมกับตระกูลของชูไตแล้ว เราก็ยังไม่สามารถเอาชนะตระกูลฮูเฮาได้อยู่ดีอย่างนั้นเหรอ ผมไม่เข้าใจเลยทำไมทำไมคุณถึงอยากแต่งงานกับผมนักคุณอยากแต่งงานตามธรรมเนียมของตระกูลแค่นั้นสินะ จริงๆแล้วเราก็ได้ผลประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ ถ้าเราแต่งงานกันฉันจะทำให้ทั้งสองตระกูลยิ่งใหญ่อยู่แล้วค่ะ อะไรนะ ตอนนี้คุณไม่มีทางเลือกอื่นค่ะนอกจากแต่งงานกับฉันไม่งั้นผู้หญิงคนนั้นจะต้องตายค่ะ เอ่อไม่นะช่วยฉันด้วย นี่เป็นครั้งแรกเลยฉันอะไม่มีความสามารถที่จะทำอะไรเลยให้ได้ได้ดังต้องการสักอย่างเลยนะผมผม เอ๊ะอะไรกันเขาปฏิเสธไปแล้วนี่งานแต่งของเธอน่ะจะเลื่อนออกไปก่อนแล้วก็ปล่อยผู้หญิงคนนั้นไปด้วยเอ๊ะอะไรนะ แกเป็นใครกัน กล้าดียังไงที่เอ่ยคำพูดขึ้นมา ฉันจะเอาชีวิตแกด้วยดาบเล่มนี้นี่แหละระระวังนะเฉิน โดยวิชาฉันอะฟันแกขาดไปครึ่งเลยล่ะ ยาก โอ้ฉันพลาดอย่างนั้นเหรอ ฉันรู้นะว่าเฉินฟานแข็งแกร่งแต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ซ่านใจเป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์เป่ยเทิงชวนเลยนะทำไมถึงสู้ไม่ได้กันล่ะ เธอคงไม่ลืมหรอกนะว่าเธอเกือบจะฆ่าคนไปแล้วนะ หวังจริงอ่ะหวังซังน่ะเขาปฏิเสธแต่งงานเธอไปแล้วนะทำไมถึงไม่ยอมรับล่ะ อืมก็เป็นชาที่รสชาติดีเฮ้ยมึงนอกเรื่องเร็วจังวะ คุณไม่เข้าใจเรื่องไงที่ฉันต้องแต่งงานกับเขาไม่ใช่เพราะว่าตระกูลของฉันแต่เพราะท่านฮูเฮาต่างหากล่ะ ใช่แล้วท่านฮูเฮาวางแผนจะเพิ่มกำลังแข็งแกร่งให้ตัวเองเขาเลยให้ชูไตมายึดเขตนี้เอาไว้ เฉินฟานนายไม่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องนี้ของตระกูลของฉันก็ได้นะแต่ฉันจะอยู่เฉยๆตอนที่สองตระกูลกำลังเดือดร้อนไม่ได้หรอกนะ เห็นไหมล่ะเพื่อนของคุณตัดสินใจแล้วนี่คุณยังจะคิดเข้ามาแทรกแซงพวกเราอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ เฉินฟานน่ะแข็งแกร่งมาก ฉันไม่ว่าอะไรหรอกนะถ้าฉันกับเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเอาไว้ ท่านฮูเฮาเขาเป็นผู้ปกครองเขตทางเหนือใช่ไหม ใช่แล้วคุณรู้จักเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ ไปหาท่านฮูเฮาแล้วบอกเขาว่าเพื่อนของหวังซัง ว่าฉันนะเป็นเพื่อนของหวังซังถ้าคิดจะทำอะไรเขาต้องข้ามศพฉันไปก่อนเอาล่ะไปได้แล้ว แต่แต่ แต่นายเป็นใครกัน ถังยี่เฟยบอกว่าเฉินเป่ยซานคือนักศึกษาที่มหาลัยจินลิน อย่าบอกนะว่าคุณคือเขานะ่ะ น้อยแน่เจ้านี่บังอาจทำร้ายฉันฉันจะฆ่าแกให้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ตายไปซะเกะกะนะนายนะ เออ เฉินฟานแค่ตบเขาเบาๆนะ แต่ตัวเขาลอยไปขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอปะปีศาจเป็นไปได้ยังไงเฮ้เจ้าหัวโล้นตรงนั้นน่ะ ที่ถามก่อนหน้านี้คงรู้แล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร ครับท่าน ผมมันเป็นแค่คนโง่ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าท่านคือท่านเฉินเป่ยซานนะครับ นี่เป็นคำสั่ง ไปบอกฮูเฮา เฮ้ย เฮาฮูดิ ผมอ่านฮูเฮามาตลอดเลยนี่หว่า กลับไปบอกเฮาฮูได้แล้ว การแต่งงานมันขึ้นอยู่กับการติดตัดสินใจของหวังชัง หวังซัง ครับท่านปรมาจารย์ หวังซัง นายนาพาเสี่ยวจริงกลับไปได้แล้ว เธอปลอดภัยแล้วนะ นี่น่ะเหรอความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับผู้เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้นะ ทีนี้ฉันจะฆ่าเธอดีไหมนะ ปรมาจารย์เฉิน ตราบใดที่คุณไว้ชีวิตฉัน ฉันจะให้คุณทุกอย่าง จากนี้ไปคุณคือนายท่านของฉันค่ะ <laughs> ที่จริงแล้วนะ ที่ฉันให้เจ้าพวกนั้นหนีไปอ่ะ ฉันน่ะ จงใจให้แกเปิดเผยร่างที่แท้จริงออกมาต่างหากล่ะ จงออกมาซะ คิดจะสู้กลับอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉัน มัน มันร้อนแบบนี้ล่ะ อ้า <laughs> คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะเจ้าผีร้าย มานี่ซะ เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ เอ๊ะ คุณทำอะไรฉันอย่างนั้นเหรอ นี่คืออะไรนะ ก็แค่เวทขั้นต่ำที่เอาไว้สำหรับควบคุมคนนะ เขาสร้างมันจากวิญญาณหยินบริสุทธิ์ในร่างกายเธอ ปกติแล้วมันจะมองไม่เห็น และเธอก็จะไม่รู้สึกอะไร แต่ตอนนี้ฉันทำลายมันไปแล้ว รูปร่างเริ่มต้นของมันเลยปรากฏตรงที่หน้าอกของเธอน่ะ ฉันถูกวิญญาณหยินบริสุทธิ์สิงอย่างนั้นเหรอ สิ่งนี่คือสิ่งที่คนในตระกูลทำกับฉันเหรออย่างนั้นเหรอเนี่ย <laughs> มีแค่พลังหยินบริสุทธิ์เท่านั้นแหละ ที่จะทำให้ร่างกายของเธอได้ เพราะงั้นวิญญาณนี่คงสิงไม่ได้หรอกนะ อย่างมากก็คงได้สักยี่สิบปีละมั้ง ที่เธอจะปลอดภัยจากมันนะ ยี่สิบปีงั้นเหรอ ปีนี้ฉันก็ยี่สิบพอดีนะ นี่มันอะไรกัน ทำไมวิญญาณอยู่ในร่างกายฉันได้ล่ะ ในประเทศจีนน่ะ เราเรียก เรียกกันว่าวิญญาณ แต่ที่ญี่ปุ่นน่ะ คงจะเรียกกันว่าภูตผีละมั้ง ชื่ออาจจะไม่เหมือนกัน แต่ก็เป็นอย่างเดียวกันนั่นแหละนะ วิญญาณนั้นจะจงใจสิงร่างเธอ แล้วพลังของมันก็จะตรงกับวิญญาณประจำตระกูลของเธอพอดี แต่ฉันทำลายมันไปแล้วนะ ฉันได้ทำการผนึกวิญญาณ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในตัวเธอแล้ว เธอสามารถใช้พลังจากวิญญาณนั้นได้ เหมือนกับใช้พลังอ่านใจคนของเธอยังไงล่ะ รู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน มันเป็นความลับของตระกูลนะ พ่อกับปู่ของฉันบอกมาแบบนี้ ความสามารถนี้เป็นพรสวรรค์ของคนในตระกูลเรา ตอนที่ฉันอายุห้าขวบ ฉันก็อ่านใจคนได้แล้ว เฉินเปยซานเป็นใครกันแน่ ทำไม ทำไมเขาถึงรู้เรื่องนี้ได้ อย่างที่คุณปู่ของฉันได้พูดไว้นะคะ ตระกูลซุยไตนะอยู่ภายใต้อิทธิพลของเขตทางเหนือของท่านเฮาฮู ถ้าไม่ยอมทำตามพวกเราจะถูกลงโทษแน่ๆ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณค่ะ ปรมาจารย์เฉิน นายท่าน นายท่านอยากให้ฉันทำอะไร ฉันทำได้ทุกอย่างตามที่คุณสั่งเลย เออ เธอนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่นะ นายท่านคะ ดูเหมือนวิญญาณนี้จะทำอะไรบางอย่างกับแท่นบูชาวิญญาณในตระกูลของฉันนะคะ <laughs> แค่นั้นใช่ไหม ฉันจะไปที่ญี่ปุ่นเพื่อตรวจสอบ แต่ก่อนหน้านี้นะ เธอต้องมากับฉันก่อน เทพวิญญาณมหาสมุทรคือสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันจะใช้มันกับอาณาเขตชินหลงเพื่อขึ้นถึงขั้นถงส่วน แท่นบูชา เขตเกาะคิวชู ประเทศญี่ปุ่น เอ๊ะ ความรู้สึกนี่มันอะไรกัน โจชูเต๋าลิน ตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันกับเขากันนะ ท่านพ่อครับ ปรมาจารย์โจชูต้าเหิน คุ้มข้างใหญ่แล้วครับ นักฆ่าแล้วเขาก็ฆ่านักเวทไปสามคนแล้วด้วยครับ เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมถึงตื่นตระหนกขึ้นได้ล่ะ ขอโทษนะครับท่านพ่อ ผมแค่กลัวว่า งั้นก็มากับฉันซะหน่อยสิ อะอะคุณโจ ทำไมคุณถึงได้โกรธและอาละวาดแบบนี้ล่ะ วิญญาณของฉันอยู่ที่ประเทศจีน ใครมันช่างกล้าทำแบบนี้กัน ฉันจะตามหาตัวมันแล้วลากหัวมันมาที่นี่ เฮ้ย แสบ แสบหูจริงๆ แก้วหูของฉันจะฉี่อยู่แล้วเนี่ย มีคนทำอะไรซุยไตหรือเปล่า ฉันแค่รู้ว่าซุยไตไปที่ประเทศจีน แต่ไม่รู้เลยว่าใครทำร้ายวิญญาณของคุณโจชูต้าเหินเหมือนกัน ฉันไม่สนใจหรอกอะไม่ว่ามันจะเป็นใครหน้าไหน หามันให้เจอแล้วพามันมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ได้ครับท่าน นี่คือพลังที่แท้จริงของเทพสินะ ถึงเขาจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังเหลือรอดในรูปแบบของวิญญาณอยู่ดี ไปหาตัวซุยไตและก็สืบมาให้ด้วยว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ แล้วอย่าลืมบอกข่าวให้กับพรรคพวกตระกูลทางเหนือรู้ล่ะ เข้าใจแล้วครับท่านพ่อ คนที่ทำลายวิญญาณนั้นได้ เขาต้องเป็นคนที่อยู่ระดับจงซี หรือไม่เขาก็คงต้องอยู่ในระดับปรมาจารย์โจชูต้าเหินเป็นแน่ๆ ภูมิภาคชินหลงเขตตงซานประเทศจีน ทำไมเขาถึงพาฉันมาที่ตงซานแทนที่จะไปญี่ปุ่นกันนะ พวกเรามาถึงแล้วล่ะ เธอเห็นอะไรบ้างไหม เอ๊ะ เหมือนฉันเคยพูดไปแล้วนะคะ ว่านี่แค่เหวลึกจนไม่มีที่สิ้นสุดแค่นั้นแหละ โอ้ งั้นเหรอ งั้นดูนี่สิ จงเปิดออก อะ อะไรนะ นี่คือที่ที่นายท่านอยู่อย่างนั้นเหรอ นี่ไม่ใช่ที่ฉันอยู่หรอกนะ แต่เป็นที่ซ่อนตัวของฉันนะ มากับฉันสิ ถ้าฉันเดินไปแล้วก็ฉันคงลงเหวไปแน่ๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันทำแบบนี้ ฉันจะทำได้อย่างนั้นเหรอ พลังที่แผ่ออกมาจากต้นไม้นั่นสุดยอดมากจริงๆ แค่หายใจเอาอากาศเข้าไปก็รู้สึกดีไปทั่วร่างแล้ว โอ้ พระเจ้า น- นั่นมัน ที่นี่มีมังกรจริงๆอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ นั่นมันคือจิตมังกรสีฟ้า จริงๆแล้วมันไม่ใช่มังกรจริงๆหรอก แต่ก็ยังแข็งแกร่งกว่าวิญญาณในร่างของเธออยู่ดี โชคไม่ดีเท่าไหร่นะ ฉันต้องสร้างอุปกรณ์เวทมนต์ก่อนนะ แต่ฉันคิดว่ามันคงจะดีกว่านะ การที่จะไปญี่ปุ่นทันทีเลย เชิญครับนายท่าน เอ๊ะ คนคนนั้นคือปรมาจารย์เหรอคะ เธอน่ะไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ ถงซานพาเธอกลับไปในที่ห้องของเธอได้แล้ว ฉันมีบางอย่างที่ต้องทำ อย่าเพิ่งเข้ามารบกวนล่ะ ครับ มันจะต้องสำเร็จไปได้ด้วยดีแน่ๆ ยาที่ฉันทำมันจะเป็นยาระดับสูง แบบแรแบบแรกที่ช่วยรักษาอาณาเขตชินหลงได้ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ยานี้ช่วยให้ฉันพัฒนาการบ่มเพาะได้แล้วนะ ทีนี้ฉันก็ใกล้ถึงขั้นกลางของขั้นถงส่วนแล้ว ไม่กี่วันต่อมา เมื่อไหร่คุณเฉินจะบ่มเพาะเสร็จกันนะ ฉันเบื่อจังเลย ในห้องของฉันก็ไม่มีทีวีให้ดู ไม่มีคอมพิวเตอร์ให้เล่นอีกด้วย จะว่าไปที่นี่ก็มีพลังแผ่ออกมาเยอะเลยแฮะ เป็นพลังที่ทำให้รู้สึกสบายตัวอย่างบอกไม่ถูก อยากอยู่ที่นี่นานๆจัง หืม ได้พูดถึงฉันอยู่หรือเปล่านะ เอ๊ะ เอ๊ะ คุณเฉิน เอ๊ะ คุณเฉินคะ ฉันควบคุมพลังของร่างหยกได้มากกว่าเดิมแล้วนะ ทีนี้ฉันก็จะจัดการพวกมดแมลงที่น่ารำคาญได้ง่ายๆแล้วล่ะ พวกเราต้องหาโรงแรมก่อนนะคะ ไม่ต้องหรอก คนที่มารับนะมาถึงแล้วล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใครเหรอคะ เฮ้ พี่สาว มาอยู่นี่เอง ทำไมไม่บอกคนในตระกูลสักคำเลยล่ะ ว่าหายไปไหนมา คังฟู นาย มาทำอะไรที่นี่ พี่คิดว่าตัวเองเป็นผู้นำตระกูลหรือยังไง ปูสั่งให้ผมมาพาพี่กลับบ้านน่ะ ทำตัวดีๆ แล้วก็กลับมากับผมซะ นายไม่มีสิทธิ์มาสั่งอะไรฉันทั้งนั้นนะ อ้อเหรอ ผมน่ะไม่มีสิทธิ์ ผมน่ะมีสิทธิ์อยู่แล้ว พี่น่ะทำพลาดครั้งใหญ่แล้วล่ะ ถ้าไม่ยอมกลับไปดีๆ ก็อย่าหาว่าผมใช้กำลังทำร้ายผู้หญิงก็แล้วกัน แกนี่อยากตายนักใช่ไหม พร้อมกับตบหน้าไอ้นี่ไปทีหนึ่ง จบลงแล้วนะครับสำหรับตอน สองร้อย ตอนนี้ผมไปก่อนดีกว่า ไว้เจอกันตอนหน้า อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยล่ะ ช่องใหม่ก็อย่าลืมไปกด Subscribe ด้วยนะ บาย